สถาปัตยกรรมเมืองเก่าของจังหวัดสงขลาครับ นอกจากตรงนี้จะให้พื้นที่บริการให้กับ
จังหวัดสงขลา รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรตินะคะที่ท่าน อธิบดีกรมการจัดหางาน ซึ่งท่าน 140,000 คน เป็นผู้ว่างงานซะ 28,000 คนนะคะก็ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมการผลิตเป็นหลักนะคะ รองลงมาก็จะเป็น ทางการคมนาคม ศูนย์กลางของเศรษฐกิจ ด้านการท่องเที่ยวภารกิจบทบาทที่สำคัญในการให้บริการประชาชน ในการส่งเสริมการหางานค่ะสวยงามนะคะ อาคารแห่งนี้ จะขอกราบเรียนทุกท่านว่า ทั้งสาม
กับผมในนามคณะกรรมการ จัดพิธีเปิดอาคาร
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ สงขลาเนี่ยผมว่าผม มีส่วนร่วมในการ พัฒนาข้าราชการของจังหวัดสงขลาทุกท่านนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ นับถือนะครับ จงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความ สำเร็จ
4 3 2 1ลำดับที่2ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเซตหัวหน้าส่วนราชการครับเรียนเชิญท่านรองนายกอำเภอเมืองสงขลา ท่านธนารักษ์จังหวัดสงขลา ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ เป็นเสื้อลายของพระราชทานนะครับ สมเด็จพระเจ้าลูก
นอกจากจะเปิดอาคาร สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาส่วน บริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวในวันนี้นะครับ ซึ่ง เป็นอาคารที่ มุ่งเน้นในการให้บริการในภาพของการ จัดระบบแรงงานต่างด้าว ทั้งหมดของสงขลาไม่ว่าเป็นการ ขออนุญาตทำงานของต่างด้าว3สัญชาตินะครับ การต่ออายุการเปลี่ยนนายจ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งต่างด้าวกลุ่ม ที่เข้ามา ลงทุนนะครับ ต่างด้าวที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน BOI นะครับ ซึ่งเรา ได้ขอ พื้นที่ตรงนี้จากท่านธนารักษ์จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งเป็น ภารกิจหนึ่งของสำนักงานจัดหางานที่กรมการจัดหางานนะครับ มุ่งเน้นว่า เมื่อ เรามา ตั้งสำนักงานอยู่ตรงนี้นะครับมันการทำงานในส่วนของการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวในจังหวัดสงขลานะครับต้องเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ